บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  ได้เวลารวมพลขาประจำมาเต้นอาหาร ผู้ใดบ่มาเช็คอินยานเจ้าทินบ่มาเที่ยวงาน ได้แค่เบิ่งรูปความมันแจ้งสถาน
เลิกงานกลับบ้านจ้าดูแลอุปถัมภ์
อยู่ใน เฟซบุ๊
คนแก่ชรา
กดู เอาห่านบ้านใดเนาะมีงานแสงไฟเตือนเมื่อรวมสถาน
การเดินทางก็สะดวกสบายค่ะ
อยู่บ้านจะมองเป็นสุขลุกขึ้นมา
ถนนก็สวยด้วย
หามองแสงไฟส่องมาเต้นขึ้นฟ้า
สองริม ข้างทางค่ะ
ขึ้นฟ้าแล้วขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าสิพาแอวหาแนวมวน แนวมวนแนวมวนสวนกันไปเที่ยวงาน ส่วนกันไปเต้นอยู่หน้าหาน อีสานบ้านเฮางานหยังกะจ้างหมอลำงานบุญผาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานบุญบั้งไฟกะจ้างหมอลำให้แต่ว่าตกคำก็เห็นไฟส่องฟ้า